สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องแฟนคลับ สู้ขู่สุขคนครับพ้อกัน มื้อนี้อยู่ทาง บ้านคือเก่าแหละพี่น้องนะครับ อยู่ทางเฮียนงาม นะครับกับภาพบรรยากาศ ฉากหน้าฉากหลังฉากซ้ายฉากขวา มีแต่หมองงามๆพี่น้อง <laughs> นำเสนอตัวเลขของอาจารย์นางลาวพัฒนา นะครับทางกทมให้พี่ให้น้องได้ชมนำกัน นะครับเพิ่นส่งตัวเลขมาแล้วเฮาก็ต้องรีบลง นะครับมื้ออื่นจะได้ลงของผู้อื่นของอาจารย์อื่น นะครับสำหรับพ่อเต้านาคาอาจารย์ อ่าปู่จันปู่จันมาแล้วเด้อพี่น้องนะครับแต่ว่าแอดยังมาทันลงมื้อนี้ ปู่จันแตกที่นะครับลาวพัฒนาปู่จันแตกเต็มๆพี่น้องแตกที่หาหนึ่งหนึ่งหาสำหรับหมู่บ้านนี่ลาวพัฒนาเก่งคักเป็นปู่จันพี่น้องนะครับตั้งแต่เพิ่นได้รับเงินพี่น้อง เอฟ ซี ที่โอนผ่านช่องแอดมา แอดโอนไปเพิ่นห้าร้อย นะครับโอ้ดีใจนะปัวนะครับพอดีเราได้ใส่ค่าไฟว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับสาธุอนุโมทนายกมือสาธุนำพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสุขุทุกคน นะครับขอได้บุญได้บุญกุศลให้เจริญเจริญนะครับอายุดีไม่แห้งมั่งมีสีสุขสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาติดตามทั้งช่องเฮาให้เจริญกันสุขุทุกคนให้ ลำลำรวยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องนะครับลาวพัฒนาของอาจารย์นาง ทางกทมมื้อนี้ ครับช่วงเวลาค่ำๆ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีพี่น้อง นะครับแอดกำลังจะออก อาจจะออกเดินทางไป ภูเวียงพี่น้อง ไปภูเวียงจากข้าว นะไปยังพี่น้องหูวอ ไปยังก็ไปซื้อ แล้วอยู่แล้วกินนั่นแหละพี่น้องนะครับ คือพวกเขาโจกเขายัง ไว้กินพี่น้องนะครับ เอา นะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์นางก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขของอาจารย์นาง ประชาสัมพันธ์ เรียงงานบอกงานบุญกันก่อนพี่น้อง สำหรับงานบุญพี่น้องนะครับทางบ้านแอดเนี่ยก็ยังหลาย ยังวัด นะครับวัดป่าพี่น้องวันที่สิบ สิบสองสิบสามบ่พี่น้อง นะครับเดือนพฤศจิกาได้พี่น้องเด้อเพิ่นทอดวันที่สิบสามพฤศจิกาพี่น้องนะครับวันรวมที่สิบสอง ยังบุญกฐินอยู่ทางบ้านแอดอยู่พี่น้องนะครับพี่น้องอยากร่วมเฮ็ดบุญกฐินกะทักมาหาแอดได้นะครับสำหรับบ้านแอดมีอยู่สามวัดเด้อพี่น้องเด้อวัดร่องน้ำจันทร์หรือวัดภูที่พี่น้องเห็นภูอยู่ละลูกนั่น นะครับทอดไปแล้วได้แสนปลายพี่น้อง แสนเท่าใดบ่ฮู้แต่ว่ารู้แต่ว่าหลักแสนพี่น้องมื้อเช้านี่ทอดทั้งวัด สามัคคีชัยได้สี่หมื่น นะครับสี่หมื่นแต่ว่าแอดบ่ไล่เบิดจำแต่สี่หมื่นแต่ว่าจำปลายมันมาให้พี่น้อง สี่หมื่นแล้วก็จำหางกฐิน หนึ่งร้อยเก้าสิบหกได้พี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องมักไปซื้อเลข เอาถ่ายมันไปซื้อเลขพี่น้องนะครับแอดจำให้พี่น้องสนั่น แล้วสำหรับวัดชลประทานนะครับ วัดชลประทานไล่ใดนะครับบุญกฐินปีนี้ นะครับได้ร่วมยอดเก้าแสนสามหมื่น นะครับ สองพัน นี่แหละพี่น้องนะครับเก้าแสน สามหมื่นนะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้ หักค่าใช้จ่ายพี่น้องนะครับขอบพระคุณพี่น้องสู้กูทุกคนทางไก่ทางไก่ทางผู้ชุมแพ นะครับทางผู้เวียง นะครับบ้านไก่เรียงเที่ยงที่ไปร่วมงานบุญกฐินวัดชลประทานบ้านปงเอียดตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพ นะครับซึ่งเสร็จสิ้นไปวันที่ ยี่สิบแปดตอนเช้าเพิ่นถวายกองกฐินกัน ยอดเงินร่วมกองกฐินเก้าแสนสามหมื่นพี่น้องนะครับ อ่ะยังมาสั้นหักค่าใช้จ่ายก็ดีใจนำยกมือสาธุอนุโมทนานำสาธุขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ร่วม นะครับอ่าโอนไปทางบัญชีวัดกลาง นะครับและก็ขอบพระคุณคุณแม่ อ่าปันทัศนีนะครับที่ร่วมเฮ็ดกองกฐินนำ นะครับเนาะไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้เบิ่งแพงดอกพี่น้องหมอลำจ้างมา สามแสนกว่า แล้วเข้าเบิ่งหมอลำก็คนละกองพี่น้องกองกฐินก็สี่สิบเก้าบาท นะบ่ได้เสียแพงพี่น้องคนหลายหลายพี่น้องนะครับคนหลายคักหลายแน่ นะครับถ้าเก็บบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือทางอื่นเพิ่น รับรองทะลุล้านแท้พี่น้อง นะคนหลายครับพี่น้องคนหลายจนบ่มีหม่องสิยืนจนบ่มีหม่องสิอยู่ นะครับดีใจนำพระครูโรงเรียนเพิ่นอ่าพระครูสุทัศน์พี่น้อง นะครับเนาะอ่ะเป็นบุญกุศลหลายๆพี่น้องได้บุญนำกันสำหรับผู้ไปร่วมงานบุญทางวัดชลประทาน ยกมือสาธุด้วยพี่น้องเด้อสาธุนะไปเบิ่งตัวเลขกันพี่น้อง ดีใจนำพี่น้องโอ้ได้หลายอยู่นะครับวัดน้อยๆหมู่บ้านน้อยๆนะครับบ้านน้อยๆอย่างเดียวพี่น้องบ้านวัดชลประทาน นะครับได้ทั้งหมด เก้าแสนสามหมื่น พี่น้องนะครับ แต่ยังบ่ทันหักค่าใช้จ่ายพี่น้องครับเนาะ เอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์นางทั้งกทม นะครับ นะอาจารย์นางทั้งกทมพี่น้อง ครับ ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์นางลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาของอาจารย์นางทั้งกทมพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา หลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ให้พี่น้องเบิ่ง วิ่งแปดกับศูนย์พี่น้องนะครับ เลขผีบ้ามาออกเจ็ดเจ็ด นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดและ อ่า หาหนึ่งพี่น้อง หาศูนย์มี ว่ามีหาหนึ่ง ของอาจารย์นางพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่า นะเพิ่นก็ปล่อยตัวงวดมาทันทีพี่น้องนะครับของอาจารย์นางเป็นบ่รอซ่าพี่น้อง เพราะว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับทุกอาจารย์ทำทำได้ทันที อามาเบิ่งบัดนี้พี่น้องสามสิบ สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์นางสร้างกทม ลาวพัฒนาวิ่งบน ล่างเก้ากับแปด ฟันเก้ากับแปดพี่น้องนะครับจับคู่ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า วงกลมสี่ตัวพี่น้องแปดสี่ วงกลมที่แปดสี่พี่น้องแล้วก็เก้าห้า แล้วก็เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือแนวทางของอาจารย์นางสร้างกทม ขอบพระคุณอาจารย์นางหลายๆที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวันที่สามสิบ ตุลาคม มาให้นะครับเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกัน นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องตัวนี้เป็นหลักฐานเก่าตัวนี้เป็นของใหม่ นะครับในงวดวันที่สามสิบพี่น้องดูวันที่น้ำด้วยพี่น้องเด้อดูวันที่ประกบด้วยนะครับ ครับตัวเน้นคือตัววงกลมพี่น้อง นะครับให้พี่น้องสังเกตตัววงกลมคือตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ ครับสำหรับอาจารย์นางทางกทม ชุดนี้เป็นลาวพัฒนาของเพิ่นพี่น้อง นะครับสำหรับเลข อาอาจารย์นางเลขที่ไม่น่าจะออกหรือเลขดับ ลงเราเด้อพี่น้องเด้อทั้งช่อง YouTube ทวีคนเดิมพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลขดับเพิ่นดับอยู่ทุกงวด นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้บาดนี้ เอาออกกันบาดนี้พี่น้องสิสับสน อ่าบาดนี้แคปหน้าจอซะบัดนี้ นะครับสามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาของอาจารย์นางวิ่งแปดกับเก้าเน้นที่แปดสี่ เก้าห้า เจ็ดสองและเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นอยู่สี่จุดสี่ห่าง นะครับ สำหรับลาวพัฒนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนำไปจับไปจองไปหาซื้อกันเอาสำหรับผู้ชอบทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องบ่มักอย่าไปหาซื้อ อันบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิงแค่นั้นก็พอ นะครับ สำหรับรัฐบาลไทย เราจะสรุปให้ตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสรุปให้ช่วงประมาณสองทุ่ม สำหรับเลขรัฐบาลไทยทุกสำนักจะสรุปในช่วงเวลาสองทุ่ม นะพี่น้องรอเบิ่งรอชมว่าสำนักใดหลังจากนั้นเฮาก็จะเก็บตกสุขอาจารย์ไปเรื่อยๆสำหรับอาจารย์ไหนที่มาทีหลังเราก็จะลงไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเราจึงจะหยุดหยุดเราเลขออกเราค่อยจะลงต่อพี่น้องนะครับเนาะ เอาท้ายคลิปแล้วขอบพระคุณอาจารย์นาง ทั้งกทมเด้อเอื้อยนะครับขอบพระคุณหลายๆอาจารย์ทุกๆสำนัก นะครับทุกค่ายนะครับขอให้ร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เจริญเจริญสำหรับแนวทางลาวพัฒนาขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เลขเข้าขอให้ดังระเบิดทั้งเลขไทยทั้งเลขลาวนะครับขอให้ปังรวยกันยกช่อง นะครับบ่มีหยังให้ดอกพี่น้องนะครับแอดบ่มีหยังให้ดอกอาจารย์เอ้ยนอกจากคำว่าอวยพร นะครับยังพี่น้องเห็นเนี่ยละบ้านซองก็อยู่แบบนี้ละพี่น้องนะครับเนาะเอาบ่ได้ชิงดีชิงเด่นกับผู้ใดพี่น้องอยู่ตามมีตามเกิดนะครับอืมคอยอยู่คอยกินไปพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็อาการเจ็บการไข้ก็คือเก่าแหละพี่น้องนะครับอืมก็ไปหาหมอคือเก่าวันพุธนะครับเนาะเอาไปแล้วพี่น้องนะครับขอพี่น้องโชคมาพี่น้องมานสุขทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะครับเฮงๆปังๆในเลขลาวพัฒนาของอาจารย์นางวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคือวันพุธที่ฮอดมื้ออื่นพี่น้องวันต่อวันสำหรับลาวพัฒนาวันต่อวันโอ้ยพี่น้องนะครับรอเบิ่งว่าอาจารย์ใดจะเข้าบ้างนะครับไปละพี่น้องสวัสดีครับ